อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนป สาม นะคะพบกับครูนิดหน่อยเออวันนี้คุณครูจะมาเฉลยเล่มใบงานนะคะวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนได้รับไปเมื่อตอนมารับนมสี่สิบแปดกล่องนะคะอ่าคุณครูก็จะเฉลยทุกๆสัปดาห์รวมทั้งหมดสี่สัปดาห์นะคะสัปดาห์ละแปดหน้าอันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่สองหรือคลิปที่สองจากทั้งหมดสี่คลิปนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เก้านะคะหน้าที่เก้านะคะก็ยังอยู่ในเรื่องของอากาศอยู่นะคะข้อนี้เขาถามว่าให้นักเรียนยกตัวอย่างประโยชน์ของลมมา ประโยชน์ของลม อ่าแน่นอนอันแรกก็คือ ผลิตกระแสไฟฟ้าจากลมนะคะนี่ไงเป็นรูปกังหันลมนะคะกังหันลมเนี่ยก็อยู่ใกล้เลยก็จะเป็นเพชรบูรณ์นะคะก็จะมีทุ่งกังหันลมนักเรียนเคยไปหรือเปล่าอันนี้เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะอืมก็จะสามารถตรงนี้มอเตอร์นะคะก็จะหมุนหมุนการหมุนเนี่ยก็จะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าให้ใช้ให้เราใช้ได้นะคะต่อไปการแล่นเรือใบหรือการเล่นว่าวอันนี้ก็จำเป็นต้องมีลมนะคะ การใช้กังหันเพื่อวิทน้ำหรือการช่วยพัดพาเมล็ดพืชไปตกบริเวณอื่นๆหรือขยายวงกว้างไปตามกระแสลมนะคะเช่นเมล็ดของนุ่นนะคะเมื่อเอ่อฝักของนุ่นเนี่ยแก่จัดนะคะมันก็จะแตกแล้วก็เม็ดเนี่ยมันก็จะลอยไปตามอากาศได้นะคะเนื่องจากเม็ดมันเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับปีกเป็นแผ่นบางๆรอบของเมล็ดนะคะก็จะสามารถลอยไปตามลมได้นะคะต่อไปมีประโยชน์แล้วต้องมีโทษนะคะคุณครูอาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะให้นักเรียนกดหยุดเอานะคะ อ่า โทษของลมแน่นอนเรือประมงออกจากฝั่งไม่ได้ถ้าเกิดลมแรงมากๆนะคะคลื่นก็จะ ไม่สงบนะคะเนื่องจากก็อาจจะทำให้เรือ อ่าพลิกคว่ำได้นะคะเรือจมนั่นเองเนาะ ดังนั้นเวลาชาวประมงเขาจะออกเรือเนี่ยเขาก็จะออกเรือในช่วงที่แบบลมสงบนะคะแบบนี้ต่อไปลมพัดลมแรงทำให้เกิดบ้านเสียหายนะคะหรือสิ่งที่เราเรียกว่า พายุอ่า พายุนะคะต่อไปอีกอันนึงก็คือผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยเกิดการเสียหายได้อย่างเช่นยกตัวอย่างอีสานเรานะคะก็จะเป็นข้าวใช่ไหม อ่าถ้าเกิดลมแรงมากนะคะข้าวที่ตั้งท้องหรือออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะล้มระนาบไปกับพื้นนะคะทำให้เกี่ยวยากแล้วก็ทำให้รวงข้าวเนี่ยหลุดลงไปที่พื้นดินนะคะในปริมาณที่เยอะเลยนะคะ ต่อไปพัดฝุ่นละอองหรือกลิ่นเหม็นเข้ามา ต่อไปหน้าที่สิบเอ็ดนะคะหน้าสิบเอ็ดก็จะเป็นแบบทดสอบอ่าแบบทดสอบข้อแรกก็ถามว่าแก๊สที่มีมากที่สุดใน อากาศคืออะไรก็คือไนโตรเจนนะคะอันนี้จะเป็นเฉลยอยู่แล้วนะคะว่าอันนี้มันไม่ใช่ iPad นะคะคุณครูเขียนไม่ถนัดนะคะจะเป็นโทรศัพท์เนาะ อ่าเรามาดูดีกว่าเดี๋ยวคุณครูขยายให้ อ่าอันนี้ไนโตรเจนนะคะสัญลักษณ์ที่สัญลักษณ์ของไนโตรเจนนะก็คือตัว N โอ้ยโอ้ยโอ้ย N ไนโตรเจน O ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์อ่า คุณครูแถมให้คำว่าไดนะคะในภาษาเคมีแปลว่าสองภาษาอังกฤษก็คือ two ภาษาเวียดนามก็คือหนอ จิกหนอซาสีเหงาลักจิกโปยเกาจับนะคะ ก็จะนับถึงสิบ อันนี้ภาษาเวียดนามนะคะ ภาษาลาวก็สองเหมือนกันไทยก็สอง อันนี้คุณครูแถม อ่า ภาษาอังกฤษไดแปลว่าสองนะคะ เขาก็เลยเป็นที่มาคำว่าคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า เวลาเรียนเคมีนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนพวกนี้เนาะ ประมาณช่วงป.ปลายนะคะ คุณครูแถมให้เพราะอะไรถึงเป็นไนโตรเจน อันนี้อาจจะมีคนตอบผิดเยอะนะคะ เช่นจะตอบว่าอะไร ตอบว่าออกซิเจนสิ เราหายใจเราต้องใช้ออกซิเจนในอากาศมันก็ต้องมีออกซิเจนเยอะที่สุด ความจริงแล้วนะคะ มนุษย์ไม่สามารถหายใจเอาออกซิเจนไปได้นะคะ ต้องมีไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยมีในอากาศถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้านักเรียนรู้ ถ้ามีคนถามนักเรียนว่าแก๊สในอากาศ แก๊สใดมีมากในอากาศที่สุด นักเรียนก็ต้องตอบว่าไนโตรเจนนะคะ อันนี้จะแบบแสดงว่าเรามีภูมิรู้นะคะ ว่าเราเรียนวิทยาศาสตร์มาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพี่ปห้านะคะ คุณครูสอนอยู่เนาะ พี่ปห้าเขาก็จะเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าไนโตรเจนมี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วออกซิเจนมีเท่าไหร่ก็คือมีอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวไนโตรเจนเนี่ยเขาจะไปเจือจางหรือไปละลายออกซิเจนนะคะ ให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะที่มนุษย์สามารถหายใจเข้าไปได้นะคะ ถ้าเกิดไม่มีไนโตรเจนเลย เอาออกซิเจนไปสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย อันนี้มนุษย์จะหายใจไม่ได้เลยนะคะ อ่า ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองถามว่าแก๊สชนิดใดมีแก๊สชนิดใดที่สิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจนะคะ สิ่งมีชีวิตที่ใช้ในการหายใจนะคะ ก็คือออกซิเจนแน่นอน ออกซิเจนนะคะ ออกซิเจน ส่วนไนโตรเจนอันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ โอเคมา แต่ถ้าเป็นพืชนะคะ พืชเนี่ย อันนี้สิ่งมีชีวิตก็ อันนี้ยังก้ำกวมนะ ออกซิเจนเนี่ยมันจะใช้ คือคนเราอ่ะใช้ออกซิเจนในการหายใจเข้านะคะ หายใจเข้า อ่า มนุษย์เราหายใจเข้าโดยออกซิเจนนะคะ ปล่อยออกมาคือหายใจออก อันนี้คือออก คือออกเป็นออกซิเจน ยกเว้นพืชนะคะ พืชเนี่ยเขาจะต้องใช้ออก ใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ นี่คือใช้พืชเขาจะใช้ตัวนี้นะคะ พืชเขาจะหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปสร้างอาหารนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามถามว่าอะไรเอ่ย เขาถามว่า บริเวณใดต่อไปนี้ที่มีปริมาณบริสุทธิ์อากาศบริสุทธิ์มากที่สุด บริสุทธิ์มากที่สุดก็คือริมทะเลแน่นอน สี่แยกไฟแดง โรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้นะคะ จะเกิดอะไร เขม่านะคะ หรือควันซึ่งเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า ยิ่งมีคาร์บอนไดออกไซด์มากนะคะ ก็จะเป็นอากาศที่เป็นมลพิษนะคะ อืม ซึ่งริมทะเลเนี่ยเขาจะมีออกซิเจนนะคะ อืม ต้องใช้เป็น โอ ทู นะ อืม มันอยู่เดี่ยวๆไม่ได้นะคะ แก๊สต้องมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ อ่า สัญลักษณ์มากกว่าน้อยกว่า อันนี้คณิตศาสตร์ ต่อไปข้อที่สี่ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ คุณครูแถมให้เนาะ เผื่อรู้ไว้ก็ดีนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ได้เรียนอยู่ดี อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่ แก๊สชนิดใดที่พืชใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง แก๊สที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้ตอบผิดนะคะ ต้องตอบคาร์บอนไดออกไซด์ เห็นไหมที่คุณครูบอก พืชเนี่ยเขาจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในการหายใจ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู อ่านดังนั้นข้อนี้เขาเฉลยมาผิดนะคะ เฉลยมาผิด เฉลยผิด เฉลยผิด พืชเนี่ยเขาจะใช้ออกซิเจนในการสังเคราะห์ด้วยแสง อืม พืชนะคะ ใช้อันนี้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วเขาจะผลิตอะไรออกมาล่ะ เขาก็จะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ เอ้ย ใช้ออกซิเจน ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ แล้วเขาก็จะผลิตออกซิเจนออกมาให้เราหายใจนะคะ ตรงกันข้ามในเวลากลางคืน พืชเขาจะดึงออกซิเจนเข้าไปหายใจ จากนั้นเขาก็จะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ดังนั้นในตอนกลางคืนเนี่ยนักเรียนห้ามไปอยู่ใต้ต้นไม้นะ เอ้ยมันเย็นดีจังไปอยู่ใต้ต้นไม้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้นไม้เขาจะหายใจออกมาเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเทียบเท่ากับเขม่ารถยนต์หรือควันรถนะคะ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมเลย แต่ถ้าอยู่ในช่วงกลางวันอยู่ได้นะคะ กลางวันเนี่ยเขาจะผลิตออกซิเจนออกมานะคะ เขาจะใช้ เขาจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออก เขม่าวควันรถยนต์อย่างเงี้ย นักเรียนจะสังเกตเห็นไหม เวลาอยู่ในท้องถนนอ่ะ มันจะมีต้นไม้อยู่กลางถนนเลย อันนี้คือสาเหตุไง สาเหตุที่เขาปลูกไว้ เนื่องจากพืชมันจะได้เอาคาร์บอนไดออกไซด์จากรถยนต์ไปใช้นะคะ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็ผลิตเป็นออกซิเจนให้เราหายใจ อ่า ข้อที่ห้านะคะ เขาถามว่า ข้อใดเป็นผลกระทบ มลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิต ยกเว้น อ่า คำนี้ต้อง ต้องแม่น ต้องแม่น ต้องอย่าสับสน ยกเว้นข้อใด เออ เรามาดูก่อน ผลกระทบจากมลพิษมีอะไรบ้าง ทำให้สิ่งปลูกสร้างเกิดการผุพังมั้ง อ่า ใช่นะคะ เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นผลกระทบจากมลพิษไหม ใช่ อ่า แล้วข้อที่สี่คืออะไร มีอากาศบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น อันนี้ไม่ใช่ผลกระทบนะคะ อันนี้เป็นผลดี อ่า ตอบข้อนี้ เห็นไหมที่ครูแรงเงาให้นะคะ อ่า อย่าสับสนนะ เขาถามยกเว้นนะ อย่าไปตอบอันที่ใช่นะ อ่า ต่อไปข้อที่ห้าแล้วก็ต้องเป็นข้อที่ หกนะคะ ข้อที่หก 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 เขาถามว่า เมื่ออากาศได้รับความร้อนจะมีลักษณะอย่างไร อันนี้ให้นักเรียนคิดถึง บอลลูน บอลลูนตอนแรกมันก็แบบแฟบๆใช่ไหม แต่เขาก็จะใช้ความร้อนเข้าไป จากนั้นบอลลูนเป็นไง ขยายใหญ่ขึ้นและลอยขึ้นได้ อ่า นี่แหละเป็นลักษณะของความร้อนนะคะ ถ้าอากาศได้รับความร้อนเนี่ยมันก็จะขยายตัวแล้วก็ลอยขึ้นสู่ที่สูงไง ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด การเคลื่อนที่ของอากาศทำให้เกิดเสียงใดแน่นอนลมนะคะ ส่วนเมฆและหมอกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ การควบแน่นของอากาศนะคะ มันจะตัวไม่สวยนะ ครูเขียนไม่ถนัด มันวางมือไม่ได้ค่ะ การควบแน่น อ่า อันนี้พี่ปห้าได้เรียนนะคะ การควบแน่นมันเป็นแบบไหน การควบแน่นก็คือการเปลี่ยนจาก คือสารมีกี่สาร มีกี่สถานะ มีของแข็ง ของเหลว แล้วก็แก๊สใช่ไหม ซึ่งการควบแน่นเนี่ยมันจะเปลี่ยนสถานะจาก แก๊ส อ้าว ไม่ใช่ เปลี่ยนสถานะจาก แก๊ส ไปเป็น ของเหลว เช่นอะไร เช่นเวลานักเรียนต้มมาม่า หรือคุณแม่คุณพ่อหุงข้าวอย่างเงี้ย เวลานักเรียนเปิดฝาหม้อที่มันร้อนใช่ไหม มันก็จะนักเรียนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาต้มอะไรอ่ะ ไอน้ำมันจะขึ้นไปโดนฝาหม้อ จากนั้นเมื่อเราเปิดทีเดียวน้ำมันจะไหลลงมาจากฝาหม้อ อันนั้นแหละคือการควบแน่น อ่า ก็คือการเปลี่ยนอุณหภูมินะคะ จากไอน้ำที่มันร้อนๆนะคะ เปลี่ยนไปโดนความเย็นก็จะกลายเป็นของเหลวนะคะ เช่น เวลานักเรียนขวดน้ำนักเรียนลองทดลองก็ได้ เวลานักเรียนใช้แก้วน้ำนะคะ ที่เทน้ำเย็นจัดนะคะ หรือขวดน้ำเย็นจัดไปวางไว้อ่าในบริเวณปกตินะคะ มันก็จะมีไอน้ำมาเกาะ อันนั้นแหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่เป็นคือการควบแน่นเหมือนกัน เนื่องจากไอน้ำที่อยู่ในอากาศอ่านะไอในอากาศของเรามีไอน้ำนะ ไปโดนขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เย็นจัดเนี่ย เขาก็จะเกิดการควบแน่นเหมือนกัน คือเคสเดียวกันกับการที่ไอน้ำจากหม้อหุงข้าวเนี่ยไปโดนความเย็นนะคะ หรือไปโดนอุณหภูมิที่มันต่ำกว่าเนาะ มันก็จะเกิดการควบแน่น หมอกเมฆ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ เมฆเนี่ย การที่เรามองขึ้นไปแล้วเจอเมฆ อันนั้นก็คือเป็นพวกแก๊สนะคะ แก๊ส เป็นรูปของแก๊สนะคะ พวกเมฆ นี่ เมฆเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของแก๊สนะคะ เป็นรูปของแก๊สที่อยู่บนท้องฟ้านะคะ ถ้าเกิดเมฆเนี่ยมีแก๊สที่ในปริมาณ อ่า มีลักษณะของ อ่า ไอน้ำ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมฆมันจะเป็นลักษณะของ อ่า ไอน้ำนะคะ ที่มันระเหยขึ้นไปข้างบนนะคะ จากนั้นมันก็จะเกิดการควบแน่นหยดลงมาเป็นของเหลว อ่า ของเหลวก็คือฝน ส่วนหมอก หมอกมันเป็นน้ำใช่ไหม อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของรูปของของเหลวเหมือนกันหมอก อืม อันนี้คุณครูแถมให้นะ มันอาจจะดูฟังซับซ้อนหน่อย ป ห้า เขาได้เรียนเรื่องนี้ นี่คุณครูแถมให้ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดลม อ่า การเกิดลม คุณสมบัติของเขาก็คือต้องมีอุณหภูมิแตกต่างกันจากบริเวณสองสถานที่นะคะ ก็คือร้อนกับเย็นอยู่ใกล้กันนะคะ ร้อนมันก็จะเคลื่อนไปที่ข้างบน ส่วนเย็นมันก็จะหนุนความร้อนขึ้นไป มันก็เกิดจากการหมุน การแทนที่ของอากาศก็คือทำให้มันเรารู้สึกว่ามันมีลมนั่นแหละ อันนี้ปริมาณออกซิเจนแตกต่างกันไม่เกี่ยวนะคะ จะต้องเป็นลักษณะของอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ระยะห่างกันไม่ใช่นะคะ ต้องอยู่ในระยะที่ใกล้กันนั่นเองเนาะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้า ข้อใดคือประโยชน์ของลม แน่นอน ประโยชน์ของลมสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ ก็คือกังหันลมที่คุณครูพูดก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ทำให้รับความเสียหาย อันนี้เป็นโทษนะคะ เกิดพายุก็เป็นโทษ ต่อไปข้อที่สิบ ปลา ปลานี่คือชื่อคนนะ ต้องการวัดอุณหภูมิของอากาศต้องใช้เครื่องมือชนิดใด ก็คือเทอร์โมมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์คืออะไรก็คือเช่น อันเดียวกันกับเครื่องวัดไข้นะคะ ไอเป็นหลอดๆอะ เป็นแท่งนะคะ ก็จะมีประหลอดเนาะ ประหลอดเนี่ยมันจะไวกว่าอุณหภูมิ ไวกับอุณหภูมินะคะ เราจึงเป็นที่มาว่าต้องใช้ประหลอดวัดไข้ที่เราเรียกประหลอดวัดไข้นั่นแหละ อ่า เขาเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์เนาะ บารอมิเตอร์ บารอมิเตอร์คือในเรื่องของความดัน อ่า ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะ ความดันแหละถูกต้องแล้ว ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ความดัน ส่วนไฮโกรมิเตอร์ก็คือความชื้น อ่า ความชื้นมันก็วัดได้นะคะ อ่า ความชื้น ต่อไปหน้าที่สิบสองนะคะ หน้าที่สิบสองเนี่ย เขาก็จะอธิบายในการดำรงชีวิตของสัตว์ สัตว์เนี่ยเขาก็จะมีการ เอ่อ ต้องการพวกน้ำนะคะ อากาศอาหารเพื่อในการเจริญเติบโตแล้วก็สืบพันธุ์มีลูกนะคะ ดังนั้นเวลาเขามีลูกเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตใช่ไหม เช่นเราเป็นทารกก่อนหน้านี้ที่เราจะมาเป็นคนปกติใช่ไหม สุนัขก็ต้องเป็นลูกสุนัขก่อนแล้วก็เป็นสุนัขตัวเต็มวัย ผีเสื้ออย่างเงี้ยมันก็ต้องผ่านในระยะที่เป็นดักแด้มาก่อน อันนี้แหละเขาเรียกวัฏจักรนะคะ ซึ่งวัฏจักรเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้น้ำใช้อากาศใช้อาหารเนาะ ทีนี้ข้อนี้เขาให้เราเขียนนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ให้ถูกต้องนะคะ แน่นอนการโยงเส้นก็จะมีอะไรบ้าง มีอาหารก็จำเป็นน้ำนะคะ มีสามอย่างเนาะ มีแค่สามอย่างเนาะ ส่วน เฮ้ย เครื่องนุ่งห่มเราก็ต้อง เราก็ใส่เสื้อผ้าตลอด ยาเราก็จำเป็นนี่ ถ้าเราป่วยแล้วเราไม่กินยามัน มันจะไม่จำเป็นได้ยังไง อ่ะ อันนี้เราต้องเข้าใจคำว่าการเจริญเติบโตนะคะ เราไม่ได้ใช้ยาในการเจริญเติบโตนะ เช่น เด็กหญิง เช่น คุณครูเองอ่ะ คุณครูต้องกินยาตลอดเวลาเพื่อให้ครูเจริญเติบโต จริงไหม ไม่ใช่นะคะ ครูต้องกินอาหาร อ่า ยาเนี่ยมันเป็นในเรื่องของปัจจัยสี่เฉยๆนะคะ เครื่องนุ่งห่มเราจำเป็นไหม คุณครูต้องใช้เครื่องนุ่งห่มนะ คุณครูถึงจะต้องเจริญเติบโตได้ ไม่ใช่นะคะ สมมุติว่ามันเราไม่ใส่เสื้อแล้วก็เติบโตได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีสามอย่างนี้ โอเคไหม อ่า ต่อไปข้อที่หน้าที่สิบสาม หน้าที่สิบสามเนี่ยเขาให้เรา เอ่อ เขียนพวกน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงนักเรียนตอนปสองกับปสาม อ่ะ อันนี้มันไม่เหมือนกันนะ นักเรียนต้องเขียนเอง ส่วนสูงน้ำหนักนะคะ เป็นกิโลกรัม เช่น ปสองหนักกี่กิโลกรัม ปสามหนักกี่กิโลกรัม นักเรียนก็มาเช็คนะคะ ว่านักเรียนเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือเท่าเดิม อ่า ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่ลดลงนะ นักเรียนต้องน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนสูงก็ต้องเพิ่มขึ้นนะคะ อืม มันจะถึงเรียกว่าเป็นการเจริญเติบโตเนาะ ต่อไปนะคะ ภาพ สองจุด อะไรอะ สองจุดสองจุดหนึ่ง นะคะ สองจุดหนึ่ง ร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตหรือไม่รู้ได้อย่างไร ก็นี่ไง ร่างกายมีความสูงมากขึ้น น้ำหนักตัวมากขึ้นนะคะ หรือลำตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น เราในเวอร์ชั่นปสาม หรือตอนปสาม มันก็ต้องโตกว่าตอนที่เราอยู่อสาม ใช่ไหม หรืออนุบาลสาม ถูกปะ อ่า นั่นแหละ สิ่งจำเป็นในการเจริญเติบโตของมนุษย์ อันนี้ถามบ่อยมากนะคะ ก็คืออะไร น้ำอากาศ น้ำอาหารอากาศนะคะ อืม ย้ำอีกครั้งนะ น้ำมนุษย์เราสามารถขาดได้ สาม วัน อาหารขาดได้ สาม อาทิตย์ และอากาศขาดได้เพียงแค่ สาม นาที กด สาม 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 อ่า ต่อไป การดำรงชีวิตของสัตว์ เขาถามต่อว่าน้ำมีประโยชน์ เขาถามต่อว่าน้ำมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร อ่า ประโยชน์ของร่างกายก็คือช่วยลำเลียงและขับถ่ายของเสีย อ่า เขียนตามที่คุณครูแรงเงาก็ได้นะ สีชมพู ต่อไป เราได้รับน้ำจากที่ใดบ้าง น้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเราต้องดื่มน้ำนะ ในผลไม้หรือผักเนี่ยก็มีนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้วถึงจะเหมาะสม ก็คือแน่นอนนักเรียนได้เคยได้ยินอยู่แล้ว วันละ หกถึงแปด แก้ว หกและแปด แก้วประมาณไหน ประมาณขวดน้ำขวดละสิบบาท สาม ขวดนะคะ วันหนึ่งนักเรียนต้องกินให้ได้ สาม ขวดนะ ขวดละสิบบาทถึงจะเพียงพอ ต่อไปค่ะ ข้อที่หก อากาศที่อยู่รอบตัวเรามีสิ่งใดที่จำเป็นต่อร่างกาย อ่า สิ่งที่จำเป็นแน่นอนก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะ อืม เนื่องจากแก๊สออกซิเจนใช้ในการหายใจ ถ้ามีคนถามว่านักเรียนหายใจเอาแก๊สอะไรเข้าไป นักเรียนต้องตอบว่าออกซิเจน อ่า หายใจออกคือคาร์บอนไดออกไซด์ ต่อไปค่ะ ข้อที่เจ็ด อาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร แน่นอนก็ต้องช่วยในการเจริญเติบโตแข็งแรง อ่า ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ให้พลังงานนะคะ เหมือนถ้าเราไม่กินอาหารมันเหมือนเราไม่ได้เติมรถ ไม่ใช่เติมรถสิ เหมือนรถไม่ได้เติมน้ำมันนั่นแหละ ถ้าเราเติมน้ำ ไม่เติมน้ำมันมันเคลื่อนที่ได้ไหม ไม่ได้อะ เราเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ข้อที่แปด ข้อที่แปดถามว่าเราควรรับประทานอาหารอย่างไรถึงจะเหมาะสมต่อร่างกายในการดำรงชีวิต ก็แน่นอนค่ะ รับประทานอาหารให้ครบถ้วนนะคะ ครบห้าหมู่ อ่า รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่อะไร โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามินจากผัก วิตามินจากผลไม้พวกนี้เนาะ อันนี้ถ้าใครเขียนพอก็เขียนนะคะ แต่ถ้าเขียนไม่พอให้เขียนเท่าเท่าที่คุณครูเขียนนะคะ แล้วก็เพิ่มคำว่าห้าหมู่ลงไป ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า การดูแลตนเองให้เจริญเติบโตดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติทำได้อย่างไร ก็แน่นอนค่ะ เราจะต้อง อ่า รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบถ้วนและหลากหลายนะคะ ในปริมาณที่เพียงพอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็อยู่ในอากาศที่ถ่ายเทสะดวก เขียนตามที่คุณครูแรงเงานะคะ เพราะว่าเรามีอะไร มีสามอย่างไง มีอาหาร มีดื่มน้ำ มีอากาศ อืม ต่อไปหน้าที่สิบห้าค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของเจาะไปที่เรื่องของอาหารนะคะ อาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ค่ะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็คือโปรตีน โปรตีนคืออะไร โปรตีนมาจากไหน เราจะได้โปรตีนได้อย่างไร แน่นอนนักเรียนต้องกินพวกเนื้อสัตว์อะค่ะ เนื้อสัตว์ไข่ไก่ นม พวกนี้ก็เป็นโปรตีน ปลา พวกนี้ก็เป็นโปรตีน เรากินโปร เรากินโปรตีนเพื่อมาเสริมโปรตีนนั่นเอง นี่ไง ช่วยในการเจริญเติบโตและซ่อมเสริมส่วนที่สึกหรอ ใครที่ไม่ได้กินโปรตีนหรือขาดโปรตีนเนี่ย เขาก็จะมีร่างกายที่ลีบนะคะ ก็คือจับ จับส่วนไหนก็มีแต่กระดูกอะ แบบนั้นแหละ ต่อไปนะคะ เอ่อ ภาพนี้ ภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ย มันก็จะเป็นแหล่งพลังงานนะคะ คาร์โบไฮเดรตคืออะไร ก็จำเพ เอ่อ จำพวกข้าว แป้งจาก เป็นแป้ง อาหารที่ทำมาจากแป้ง เส้นสปาเกตตี้ หรือแม้แต่ขนมปัง อันนี้ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ จะสังเกตได้ว่าคนที่ทำงานกรรมกร หรือใช้แรงงานในปริมาณ ใช้แรงงานสูงเนี่ย เขาก็จะกินข้าวที่จานโตๆมากเลยนะคะ เนื่องจากเขาต้องใช้พลังงานเยอะนั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะ ภาพที่สาม อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไขมันนะคะ ไขมันเป็นแหล่งพลังงานนะคะ แล้วก็สร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย เอ่อ คนที่มีไขมันน้อยเนี่ย เวลาหน้าหนาวเขาก็จะหนาวสั่นง่ายกว่าคนที่ เอ่อ มีไขมันเยอะหน่อยนะคะ ไม่มีไขมันเลย อันนี้ไม่ได้เนาะ ต้องมีไขมันในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เป็นแหล่งพลังงาน เนื่องจากไขมันเนี่ยเป็นตัวให้พลังงานที่สูงที่สุด สังเกตเวลาเรากินอาหารที่มีไขมัน เราจะรู้สึกว่าเราอิ่มเร็วมากนะคะ อ่า แต่ถ้าเกิดร่างกายใช้ไขมันจาก ใช้พลังงานจากไขมันไม่หมด ก็จะกลายเป็นไขมันสะสมนะคะ หรือเขาเรียกว่าอ้วนนั่นเอง ต่อไปนะคะ ภาพที่สี่ก็จะเป็นภาพของอะไร ภาพของวิตามินจากผักนะคะ วิตามินจากผักเนี่ยก็จะมีใยอาหารช่วยในการขับถ่ายนะคะ ใครที่ไม่กินผักก็จะท้องเสีย อ่า ที่ผู้ใหญ่พูดเนาะ แบบนี้แหละ ต่อไปนะคะ ภาพที่สี่ เอ้ย ภาพที่ห้า ภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือวิตามินจากผลไม้ แน่นอนผลไม้เนี่ยก็จะมีวิตามินเยอะนะคะ ช่วยบำรุงผิวตาเหงือกและฟันนั่นเอง ต่อไปนะคะ เขาอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของให้นักเรียนโยงเส้นที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ แน่นอนสัตว์เนี่ยเขาเหมือนเราไหม เขาก็ต้องเหมือนเรานะคะ เขาก็จำเป็นเหมือนเรานะคะ เขาก็จำเป็นต้องใช้อากาศ ใช้อาหาร ใช้อะไรอีก ใช้น้ำนะคะ พวกอ่ะ เครื่องนุ่งห่มกับยาเนี่ยไม่จำเป็นนะคะ คือเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ เว้นแต่เวลาป่วยเนาะ อืม อ่า ข้อสิบเอ็ดนะคะ สิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของสัตว์มีอะไรบ้าง ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำ อากาศ อาหารนะคะ ข้อที่สิบสอง แก๊สที่สัตว์ใช้ในการหายใจมีชนิดใดบ้าง สัตว์เนี่ยก็หายใจเหมือนเราเลยนะคะ ก็คือใช้ออกซิเจนนั่นเอง อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ปสาม ก็จบแล้วเนาะ สัปดาห์หน้าเจอในกัน เจอกันในหน้าสิบเจ็ดเนาะ สัปดาห์หน้า คลิปที่สามนะคะ หน้าสิบเจ็ด โอเคค่ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้